มาดูเครื่องเสียงนะครับเวทีแสดงสดนะครับมินิงานทำบุญหมู่บ้านนะครับ
ตามหา
นี่เครื่องเสียงเวที
ทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็น
ก่อนที่ใช้ก็จะเป็น นะครับเครื่องรมครอสเป็นวารนี่นะครับ
นายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายดอกพี่เจ็บใจหลายแต่เต่าจะสายบ่เห็นอายมาบัดพี่สิงน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทั้งชิงช้าก็ยังแนมหา
ไมเซไนเซอร์ ไมโครเทคแล้วก็เอ็ม
บ่พอเจ็บใจแท้เด้จนว่ายังเสียละไปแข่งจะรอก็บ่อยากเห็นเพิ่นมาพออายมารอให้น้อยอยู่ข้าง
เอ เก้าดี ครับ เบเกอร์ก็จะเป็น ของไมดัสนะครับ ตัวเบสก็จะเป็นเทอร์โบ
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอ่ะอะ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 เด้งดึ
เสียงกลาง พี เอสสิบห้านิ้ว ตู้เบสเทอร์โบ
งโอ้ ตกตาลึกไอ้มีคู่แล้ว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 ใจเล่นแล้วให้บ่เศร้าเจ็บใจเราขอมาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตาเลิงอะน้องมายืนเกิดสัญญานัดเธอบ่เห็นอายบ่เห็นอาย
มอนิเตอร์นะครับ สี่ใบ หนึ่งคูณหนึ่ง สองข้างก็เป็นสองสอง
ช้าช้า โอ้โห ยั่วยั่วบดบดจ้ะ ตามหาทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นนายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายดอกพี่เจ็บใจหลายแต่เศร้าจะสายบ่เห็นอายมาบ้านพี่สิงน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทั้งชิงช้าก็ยังแนมหา บ่พอเจ็บใจแท้แน่จนว่ายังเสียละไปแก่นชะลอก็บ่อยากเห็นพันว่าพออายมารอให้น้อยอยู่ข้างเด้งดึง วะวะ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะอะเด้งดึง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  ตกตะลึงไอ้มีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วใจเย็นแล้วให้บ่เศร้าเจ็บใจเราขอมาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงอะน้องมายืนเกิดสัญญานัดเจอบ่เห็นอายบ่เห็น อาย เฮ้ย โอ้อย่าเด้งแห้งหลายเด้อเด้งดึงสิหัว